แฟนๆรายการตามแม่มาเม้าท์มอยมวยไทยนะ นี่เป็นอีกคนนึงจัดให้ตามคำขอนะคะ นนทกิจตอหมอศรี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จัดให้ตามคำขอต้องบอกว่า อี พี นี้เนี่ย แฟนรายการที่มีอยู่ไม่มากนะคะ ของช่องพี่ปุ้มบอกเลยบอกพี่สัมภาษณ์นนทกิจหน่อย
<laughs>
วันนี้ก็โอกาสดีนะ เออ นี่คือพักอยู่ที่บ้าน
พักอยู่ที่บ้านอยู่ครับ
ค่ะ อยู่ที่โคราชใช่ไหม
ใช่ครับผม
หลังจากที่เราเจอกับนักชกญี่ปุ่นไปเมื่อ แปด มีนาคม
ใช่ครับ
เมื่อกี้เห็นนิ้วเจ็บหรือเปล่า
กระดูกนิ้วแตกอยู่ครับพี่ เขาว่าสามมิลครับ ไปรอเอ็กซเรย์ดูอีกครับ อีกรอบหนึง
เหรอ แล้วที่เจ็บบาดเจ็บนี่คือช่วงยกไหนเรารู้ไหมคะ
น่าจะเป็นยกแรก ผมก็ไม่รู้นะจังหวะไหนครับ
เรื่องราวของนนทกิจ นนทกิจชื่อเล่นชื่ออะไรอะคะ
ชื่อลิฟครับ
ลิฟต์แบบขึ้นลิฟต์นี่เหรอ
ใช่ครับ
อืม เป็นคนโคราช
ใช่ครับ
รู้มาว่าเราเริ่มต่อยมวยเมื่อตอนมหนึ่ง
ใช่ครับผม
แล้วก่อนหน้านั้นน่ะ ครอบครัวของเราเป็นยังไง เกี่ยวข้องกับมวยไหม มีใครเป็นนักมวยไหม
ก็มีลุงลุงนะครับ เป็นนักมวยเก่า แล้วก็มีลูกลุงครับ
อืม
เขาไปซ้อมมวยเขาไปหาที่ซ้อม ก็เลยเห็นเขาซ้อมเลยอยากซ้อมเนี่ยนะครับ
อย่างลูกลุงนี่เขาห่างกับเรากี่ปีอะคะ
ประมาณสองปีสามปีครับ
สองปีสามปี ก็แสดงว่าเหมือนลูกลุงเนี่ยเขาซ้อมมาก่อน เรายังไม่มีโอกาส
ใช่ครับ
พอประมาณสักมหนึ่งก็เลยแบบเอาขอลองดูบ้าง
ใช่ครับ
แล้วความรู้สึกได้ลองเป็นยังไง ลองปุ๊บติดใจปั๊บเลยอะ
ก็ ก็ลองปุ๊บก็ติดเลยครับ อยากลองชกอยากลองอะไรนี่แหละครับ
อืม แล้วประวัติ
ก็เลยชอบครับ
คือนนทกิจเริ่มตอนมหนึ่ง พี่ปุ้มว่าก็เริ่มค่อนข้างช้า
ใช่ครับ
แต่ประวัติที่เจอมาเนี่ย โอ้โห อย่างน้อยก็ได้แชมป์มวยไทยเจ็ดสีด้วย
ใช่ครับ
โอ้ แล้วช่วงนึงนี่คือมาชกที่มวยไทยเจ็ดสีบ่อยด้วย
ใช่ครับผม ได้ไปชกบ่อยอยู่ครับ
อืม ค่ะ แชมป์ได้แชมป์อะไรมาบ้างคะสำหรับนนทกิจ
มีแชมป์ประเทศไทย แล้วก็แชมป์ช่องเจ็ดครับ มันก็จำได้ครับพี่ดีใจมากเลยครับ
แต่ก่อนนี่คือได้ค่าชกสักเท่าไหร่คะนนทกิจ
ค่าตัวผมตอนชกอยู่ห้ายกแต่ก่อนก็ประมาณแปดเก้าหมื่นครับ
โ
ผมมาได้ช่วงหลังๆเนี่ยครับค่าตัวเยอะ
ค่ะ
แต่แรกๆก็รับประมาณสี่ห้าหมื่นครับ
อืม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 แล้วเจอกับยอดมวยมาหลายต่อหลายคนเลย
ใช่ครับ
ถามอะไรแบบดราม่านิดนึงได้ไหม ถ้าตอบไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
ชีวิตมันมีช่วงสะดุดเหรอ ที่หายไป
มีช่วงมีปัญหาครับ
อืม
ได้มีปัญหากับทางค่ายก็เลยได้พักครับ
แล้วพักยาวด้วย พักไปถึงห้าปีเลยเหรอคะ
ประมาณสี่ห้าปีแล้วครับ
สมมุติเรามีปัญหากับค่ายนี้ เราไม่สามารถไป ไปชกให้ค่ายอื่นได้เหรอ
ก็มันก็ของผมก็ประมาณนั้นแหละครับ แรกๆครับ ต้องไปขอเขากลับมาชกครับเขาถึงให้
เอาแต่สุดท้ายก็สามารถกลับมาชกได้
ใช่ครับ
แล้วช่วงที่ ช่วงที่เรามีปัญหานี่ถือว่าเป็นช่วง top form ของเราเลยไหม
ก็ใช่ครับ ก็ได้หยุดยาวไปเลยครับ
แล้วตอนนั้นพอหยุดยาวไปอย่างเงี้ย แล้วเราไปทำอะไรอ่ะ
กลับมาบ้านก็ มาทำงานโรงขนมปังครับ งานโรงขนมปังแถวบ้านครับ
หน้าที่อะไรคะ
ก็คอยตีขนมปัง นี่นะครับ
ปกติอยู่บนสังเวียน ตี
ครับ
ฟันศอก
ฟันศอกตีกันอย่างเดียวครับ
มานี่คือเอาแรงมาตีขนมปัง
ใช่ครับ ตีขนมปังหยอดใส่ถ้วย
อืม แล้วทำอยู่โรงงานขนมปังที่โคราชเนี่ย นานหลายปีไหมคะ
ทำอยู่ประมาณปีกว่าครับ ผมก็ทำงานหลายหลายอย่างครับ เคยวิ่ง เก็บเงินเก็บอะไรด้วยครับ
ถามเรื่องครอบครัวได้ไหม เรามีครอบครัวหรือยัง
ยังครับยังไม่มีครับ
แต่ว่าเรามีภาระที่แบบจะต้องดูแล
ก็มีแต่เรื่อง หนี้บ้านนี่แหละครับ ก็เป็นล้านอยู่ครับ
อืม
มันมันปัญหาหลายๆอย่างครับ เรื่องตอนผมเกเรด้วยอะไรด้วยครับ
อืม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 
อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอา ที่ตรงนี้ไปไว้ครับมันก็เลยดอกมันก็เลยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
แล้วยังไงเราถึงได้กลับมาต่อยมวยอีกทีหนึ่งในรายการวัน
ก็เห็นวันแชมเปี้ยนชิพมานี่นะครับ ก็เลยอยากกลับมาต่อยอยากกลับมา อยากกลับมาชกอีกครั้งว่าไปไหวไหมอยากปลดหนี้บ้านนะครับ
นนทกิจน้องลิฟนี่คือได้มาต่อยในวันเนี่ย ก็แทบจะช่วงปลายปีแล้วนะ วันเขามีตั้งแต่ต้นปีเนาะ
ใช่ ใช่
เราได้ต่อยหนึ่งกันยายน
ใช่ครับ
แต่ช่วงที่ไม่ได้ต่อยมวยเนี่ยห้าปีที่ล้างเวทีไปเนี่ย เราดูมวยอยู่ตลอดไหม
ก็ดูดูอยู่ตลอดครับ แต่ไม่ได้ดูแบบสดนะครับแบบ
ค่ะ
เลื่อนเลื่อนเจอคลิปคนอื่นต่อยอย่างเงี้ยครับ ในเฟซนะครับ
อืม
ครับ
ก็แสดงว่าเรายังคิดถึงอาชีพนักมวยอยู่
ครับผม
แต่ไม่มีโอกาสได้กลับไป
ใช่ครับ
จนมันสุดๆแล้วล่ะ พี่ปุ้มว่าถ้าเกิดแบบ คือถ้าเกิดว่าหนี้เราเยอะขนาดนี้ แล้วเราทำงานแบบเนี้ย มันอาจจะไม่พอส่งบ้าน อาจจะไม่พอปิดหนี้
ใช่ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าไปขอกลับมาชก
ใช่ครับ
ตอนนั้นมันยากไหม คุยกับใคร เจรจากับใคร มันยากแค่ไหน
ก็ไม่ยากหรอกครับเขาเขาก็ตอนแรกเขาก็ถามผมแล้วว่าอยากกลับมาไหมแต่ผมไม่อยากกลับมาตอนแรกแล้วก็อีกไม่กี่เดือนผมก็โทรไปบอกเขานะครับให้ผู้ใหญ่เขาคุย
อืม
ครับว่าขอกลับมาชกอยากชกเขาก็ให้ครับ
จากที่เราดูวันลุมพินีตั้งแต่มกราเลย ดูยาวมาเลย เราได้ขึ้นชกเดือนเก้ากันยายน ความรู้สึกห่างไปห้าปีอะ แล้วกลับไปเวทีแบบนั้นน่ะ มันเป็นยังไงบ้างคะน้องลิฟ
ตื่นเต้นมากครับมันไม่มีมันไม่มีมันไม่เหมือนมวยห้ายกแต่ก่อนครับมันไม่มีปี่กลองอย่างเงี้ยครับมีแต่เสียงเชียร์
อืม
ตื่นเต้นครับมวยมันเป็นรายการรายการระดับโลกเลยครับ
อืม
เป็นรายการใหญ่
อืม
ตื่นเต้นมากเลยครับ
อืม
ได้ไปชกแทน
แปลกเนาะ แล้วเราเนี่ยเจอกับ River Dash แล้วเป็นไปแทน
ครับ
แต่ไปไปมาๆกลายเป็นว่ามาแทนคู่รัก มันสร้างความกดดันให้กับตัวเราไหม
มันก็กดดันนะพี่มันก็กดดันอยู่ครับ
อืม
ตื่นเต้นด้วยกดดันด้วยครับ
ค่ะ เรามีการฟิตซ้อมก่อนจะขึ้นชกเจอกับ River Dash นานไหมคะ
ผมกลับมาซ้อมได้ประมาณสองเดือนครับได้เราได้ขึ้นชกครับ
เราเอาเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ในไฟท์แรก
ผมว่าได้ประมาณแปดเก้าแล้วครับ
อืม อืม พอใจในผลงานตัวเอง
ใช่ครับ
อืม ห่างไปขนาดนี้แล้วก็กลับมา เอ่อ ลิฟได้ดูคอมเมนต์ต่างๆที่แฟนมวยเขาเขียนถึงเราไหม เรามี เอฟ ซี ที่แบบตามเชียร์เรากลุ่มใหญ่เลยนะ
ที่ตามผมนะครับ
เออ
มี เอฟ ซี ตามเยอะเลยครับ
ค่ะ
ผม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 ก็ได้แต่เข้าไปอ่านคอมเมนต์ครับคอมเมนต์นานทีเข้าไปอ่านผมรู้ส่วนมากผมผมจะรู้แต่
รู้
เอฟ ซี กันกันเองเนี่ยครับที่ที่ดูมวยกันที่ติดตามกันครับ
อืม อืม คือส่วนมากก็จะเป็นแบบวงที่เรารู้จัก
ใช่ครับ
มวยอะเนาะ มันก็มีทั้งชอบทั้งไม่ชอบถูกไหม แล้วก็เราห่างไปห้าปี
ใช่ครับ
ลิฟกลับมาในช่วงจังหวะที่โซเชียลมีเดียเนี่ย มันบูมมากเลย คนมันดูเขียนใส่ละเลงคอมเมนต์อะไรกันมากมาย มันก็มีทั้งบวกและลบ แต่พี่ปุ้มเนี่ยไปอ่าน
ใช่
ใครที่คอมเมนต์ในเชิงลบ ก็มีคนไปแก้ให้อ่ะ
ใช่ครับ
ก็ไม่ธรรมดานะ เราก็มี เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นนะ บางคนก็จะว่าว่าแบบอะไรยังฟิตไม่พอยังนู่นนั่นนี่ แต่ก็มีคนไปบอกว่าเดี๋ยวนะคุณ เขาห่างไปห้าปี เขากลับมาเขายืนครบสามได้ เท่าไหร่ นี่มันก็เท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ย พอต่อมากันยาปลายเดือนตุลา ยี่สิบเจ็ด ตุลาก็มีรายการเลย
เรนนี่
อืม
อ๋อครับ
เป็นเป็นยังไงบ้างไฟนั้นเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
โอ้ไฟไฟนั้นเละเลยพี่มันแบบว่า เราก็ไฟแรกเราต่อยดีแล้วไฟสองเราซ้อมดีอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันมั่นใจตัวเองเกินไปครับเลยเร่งเร่งเร่งการชกตัวเองไปเดินใส่เขาไปออกลูกม่วงเงี้ยครับเลยโดน
อืม อืม
เลยเจ็บเยอะอยู่ครับพี่ไฟนั้นเจ็บเยอะต่อย
อืม
ผิดฟอร์มต่อยไม่ดีด้วยครับเขาชนะน็อกผมยกสาม
อืม เออ ได้กลับไปดูของตัวเองไหม หรือว่าณครั้งนั้นเนี่ยเรามีข้อผิดพลาดตรงไหนที่เราจะเอามาแก้ไขพัฒนาตัวเอง
ก็เรื่องระบบป้องกันตัวนะครับระบบป้องกันตัวยังไม่ดีครับต้องทำระบบป้องกันตัวครับ
อืม แต่ต้องบอกว่าโอกาสของนนทกิจก็ยังไม่หมดนะ อ้าว แพ้คะแนน River Dash แพ้เรนนี่บลาซี่ยกสามมา มีโอกาสขึ้นมาอีกล่าสุด การที่แพ้สองแล้วจะมีโอกาสได้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะ
ใช่ครับ
ใจมันลุ้นไหมว่าเฮ้ยจะมีรายการไม่ว่าจะมีรายการไม่ว่า
ลุ้นมากเลยพี่กดแล้วพอรายการขึ้นกดดันมากด้วยกลัวว่าจะไม่ได้ชกวันอีกกลัวว่าจะแพ้อีกทีอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
มันก็นอนคิดนอนอะไรทุกคืนแล้วกลัวพลาดกลัวกลัวพลาดแพ้กลัวโดนน็อกกลัวไม่ได้ชกในวันอีกอย่างเงี้ยครับกดดันมากครับกดดันตัวเอง
อืม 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 มีรายการวันที่แปด แล้วก็รู้ว่าได้เจอกับนักชกญี่ปุ่น น้องลิฟพูดถึงคู่ชกชาวญี่ปุ่นคนนี้หน่อย ไซโตะเนี่ย
ผมว่าเขาทนเขาทนเขาทนนะครับ
อืม
แล้วเขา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 มีลูกลูกอะไรนะลูกหมัดเหวี่ยงนะครับ
เออ
ใช่ครับแล้วก็มีความทนนี่นะครับ
เตะเข้าสีข้างเขาแดงนะ
ใช่ครับ
ทนเตะเรามากนะ ไม่ยุบนะ
ใช่ครับร่างกายเขาดีด้วยครับ
อืม เตรียมตัวยังไงบ้างคะ ไฟล่าสุด
เรื่องระบบป้องกันตัวอย่างเดียวเลยพี่
อืม
ซ้อมระบบป้องกันตัวเรื่องสเต็ปการยืนอย่าเหมือนมวยไทยห้ายกอย่างเงี้ยครับให้ขยับเข้าขยับออกอย่างเงี้ยครับพี่
อืม อืม
ใช่ครับ
ไฟล่าสุดให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่เต็มสิบ
เอาให้ประมาณให้ประมาณเจ็ดแปดแหละพี่
ฮะ ทำไมอ่ะ เราชนะมาทำไมให้ตัวเองแค่เจ็ดแปดอ่ะ
มันมันมันน่าจะต่อยดีกว่านั้นไงพี่มันน่าจะดีกว่านั้นนิดนึงแรงหมดเร็วไปครับ
อืม เรื่องของความฟิต
ใช่ครับแรงหมดเร็วไปนิด
แต่ไฟท์นั้นเนี่ย บางคนที่มองว่า เอ้ย นนทกิจอาจจะต้องฟิตกว่านี้ อาจจะยังฟิตไม่พอ
ใช่ครับ
ซึ่งตัวเองก็รู้
ใช่ครับ
แต่บางคนก็บอกว่า เฮ้ย สนุก ต่อย entertain อย่างพี่ปุ้มดูอย่างเงี้ย ก็มีจังหวะที่แบบทางนั้นเขาก็เหมือนแบบมีเล่น มียักไปยักมาเหมือนกันอารมณ์ตอนนั้นแบบยั่วให้เราโมโหไหม
ใช่ครับ มันก็มันก็มีมีนิดหน่อยครับมันก็มีหมั่นไส้มีอะไรนิดหน่อยครับ
ยกสองนี่คือพอแบบเบรกปุ๊บ มีจังหวะที่จะต้องเข้ามุมอ่ะ แล้วมีเราสองคนมีมองหน้ากันอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นยังไง ถ้าเป็นการ์ตูนนะ มันเหมือนแบบมีกระแสไฟฟ้าชนกันเปี้ยเปี้ย
มันก็มันก็เป็นการ entertain ด้วยบางพี่
อืม
ให้ให้เขาสนุกในการดูเราชกด้วยหรือเปล่าแล้วมันก็เป็นจังหวะที่เขาแบบว่าไม่หันเข้ามุมแล้วจ้องตากันพอดีก็เลยไม่ต้องหัน ครับก็เลยจ้องกันก่อน
อ้าวจ้องมาก็จ้องกลับไม่เป็นไร
ใช่ครับ
อืมโตะนี่เขาก็มีที่แบบเขาหลบเด้งเชือกแล้วมาอีกทีเหมือนเขาหลบเขาหลบเตะเราใช่ไหม
ใช่ครับไอ้ยกสองเขาหลบเขาหลบเขาดึงตัวหลบ ที่ผมเตะไปแล้วก็เด้งเชือกกลับมา
แล้วเราก็เลยเสิร์ฟหมัดให้เขาคือ
ต่อย หมัดนั้นผมนึกว่าเขาจะไม่ลุกโอ้โห
โอ้
ดีใจมาก
ลุกมา
ใช่ครับ
ช่วงนาทีที่จบแล้วเนี่ยรอชูมือ ตัวเราตอนนั้นเนี่ยเราคิดไหมว่าเฮ้ยเราเราได้แน่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคิดนะว่าเราชนะเนี่ยเพราะเราได้สองนับไงนับแรกก็เสมอกันแล้วก็มันเรามันได้อีกนับหนึ่ง
อืม
ผมก็ว่า ผมก็ดูไม่แพ้นะครับก็รู้รู้นิดๆอะ
ค่ะ
รู้นิดๆว่าเราชนะ
จนในที่สุดได้ชูมือ อืม
ครับผม
คราวนี้มันเป็นยังไงจากที่เราแพ้มาสองสองไฟท์
โอ้ โล่งโล่งใจมากเลยพี่ความกดดันหายหมดเลย
อืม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 
ครับ กลัว กลัวแพ้
อืมแฟนมวย feedback ของไฟท์นั้นเป็นยังไงบ้างคะ
เขาก็ว่าต่อยพวกต่อยเขาก็ว่าต่อยดีนะครับแต่น่าจะดีกว่านี้นิดนึงจังหวะที่
อืม
เขามีอาการเราไม่เข้าไปซ้ำเลยเราไปหยอกเล่นกับคู่ต่อสู้อย่างเงี้ย
กองเชียร์เขาพูดก็มีทั้งบวกมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งลบใครที่พูดแบบในมุมลบอ่ะมันทำให้เราท้อใจไหม
ครับ มันก็มีคิดบ้างนะพี่ทำไม มัน ทำไมเขาต้อง คอมเมนต์ว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ช่างได้แต่คิดว่าช่างเขา
นักกีฬาเนาะฝึกซ้อมแล้วก็ร่างกายต่างๆมันก็ทำเพื่อแฟนมวยนะคะ
ใช่ครับ
ทำให้เต็มที่ถามอะไรอีกอย่างหนึ่งได้ไหมมีคนถามเยอะไหมเรื่องรอยสักของเราอ่ะ
เรื่องรอยสัก
อืม
ก็มี ก็มีคนถามอยู่ครับ
นี่คือเราสักเป็นแบบสไตล์ยากุซ่า ใช่ไหม
ครับ
สไตล์แก๊งยากุซ่าญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ทำไมถึงแบบชื่นชอบลายสักแบบนี้คะ
ไม่รู้ผมผมผมชอบลายพวกนี้มากกว่ามันมันดูสวยดีครับ
อืมหันหลังให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับ
ข้างหลังเป็นรูปอะไรเนี่ยโอ้
เป็นรูปเสือครับคนฆ่าเสือ
เสือ อ๋อโอ้โหนี่ใครเป็นร้านสักที่ไหนใครสักให้ยังไง
ก็หลายหลายหลายอาจารย์คือกันนะครับ
เหรอ
ไป
เราไปสักช่วงที่เราไม่ได้ต่อยมวย
ใช่ครับก็มีก็มีก่อนก่อนจะเลิกมวยนะครับแต่ว่ามียังยังไม่ขนาดนี้ครับแล้วก็เลิกมาก็มาค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับจนเต็มตัวแล้วครับ
ค่ะ เอออันนี้นี่คือ บางคนแบบถ้าไม่ใช่นักมวยดูทรงแล้วเขาจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่พี่ทำอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาจะกลัวกลัวป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นความชื่นชอบส่วนตัว
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเราสักเป็นลายแบบยากุซ่าเป็นลายแบบญี่ปุ่นแบบเนี้ยนักชกญี่ปุ่นที่เขาเจอเราเขามีพูดทักถึงลายสักเราไหม
ยังครับยังครับยังไม่มีเลยครับ
คือใครๆก็จำได้อย่างหนึ่งอะนนทกิจตหมอศรีคนที่สักแบบเต็มตัวอันเนี้ยชัดเจนเลย
จะจำง่ายตรงนี้แหละครับ
จำ จำง่ายตรงนี้แหละ เป้าหมายของเรานี่คืออะไร อยากจะชก อยากจะได้โบนัส อยากจะเอาเงินมาปิดหนี้บ้าน
ก็ นั่นแหละครับความหวัง
เนาะ
อยากโบนัสอยากได้เงินมาช่วยแม่ช่วยรีบปิดบ้านทำบ้าน
อืม ถ้ามันขอเอาใจช่วยให้ถึงวันนั้นเร็วๆให้สำเร็จไวๆนะคะ
ครับ
โอเคค่ะก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
รบกวนเวลา แล้วก็ขอให้น้องลิฟนนทกิจตหมอศรีหายไวๆ กลับมา ฟิตซ้อมร่างกายให้เต็มที่แล้วก็ขึ้นชกอีกให้แฟนๆได้ดูนะ ขอให้
ครับ
ปิดหนี้บ้านได้ไวๆด้วย เอาใจช่วยเรื่องนี้ถูกต้องเลย
ครับ
นะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ ฝากแฟนมวยติดตามครับผมก็จะพัฒนาการชกไปเรื่อยๆครับผมฝากแฟนมวยติดตามนะครับจะพัฒนาให้ดีกว่านี้ครับ